สวัสดีค่ะ เรา Social Tagtrend #ไหนเด็ด #ไหนโดน เราตามคุณไปทุกที่ แล้ววันนี้แอดจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรนั้น ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และแน่นอน สิ่งที่แอดจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ น้ำผลไม้ทิปโก้ X มิวกลัฟค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย น้องกลัฟก็ได้โพสต์อินสตาแกรมด้วยว่า ช่วงนี้พี่มิวหวานน้อยมากๆ หวานน้อยเพราะกล่องนี้ TipcoLessSweet สูตรหวานน้อยแบบไม่ปรุงแต่ง หวานน้อยจากส่วนผสมธรรมชาติล้วนๆ หวานน้อยช่วยให้กลัฟและพี่มิว save หุ่น save สุขภาพได้จริงๆ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะทุกคน กล่องนี้กลัฟขอนะ เพราะหวานน้อยแต่อร่อยเหมือนพี่มิวเลย ล้อเล่น ฮ่าฮ่าใครอยากรู้นะคะว่าหวานน้อยแต่อร่อยเหมือนพี่มิวเป็นไงเดี๋ยวทุกคนต้องไปลองกันนะคะ ค่ะ แล้วก็น้องกลัฟยังพิมพ์ต่อว่ามาหวานน้อยกับกลัฟและพี่มิวกันที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ แล้วลองมาอวดกันใต้โพสต์ด้วยนะ อยากเห็นทุกคนมาอวดความหวานน้อยแต่อร่อยด้วยกันนะครับ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่ามีแฟนๆคนไหนซื้อทิปโก้หวานน้อยบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ มาที่คนแรกนะคะ ไม่เชิงว่าทาสการตลาดแต่เป็นทาสน้องกลัฟค่ะ นี่ ก็ซื้อมาทานกันแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อไปซื้อไปตำเลยนะจ๊ะ ค่ะ คนต่อมา ความคิดถึงอะเนาะ ผ่านอีกเซเว่นแวะหน่อยแล้วกันสาขานี้เลิศ มาวางให้เห็นชัดสาขาตะแกะอยู่ซะสูงไม่เกรงใจความยาวขาเราเลย นี่ แฟนๆก็เริ่มไปซื้อกันเยอะแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ หวานน้อยนะใช่ไหม จัดไป 3 หวานน้อย แค่น้ำทิปโก้ส่วนมิวกลัฟนั้น หวานจนเบาหวานถามหารีบไปซื้อกันนะที่เซเว่น ค่ะ คนถัดมานะคะ 3 ทุ่มปั่นจักรยานมาซื้อปากซอย ไหนดูซิหวานน้อยจริงไหม เอามาให้หมด มีความลงทุนนะ 3 ทุ่ม แล้วก็ปั่นไปซื้อ เต็มเลย และสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาดิครับ ลูกๆขายลายนี้ก็จะซื้อ จะหวานมากหวานน้อยมีก็พร้อมเปย์ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่ 7-Eleven ค่ะ แล้วรสชาติยังไงเนี่ย ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย